อยากสำเร็จเรื่องไหนให้ทำแบบนี้ สังเกตไหมว่าเรามักจะคิดหรือพูดอะไรที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่เราอยากได้ เช่น เศรษฐกิจมันไม่ดี มันต้องแย่ลงกว่านี้แน่ๆเลย ทำไงดีฉันจะบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะโดยปกติตามธรรมชาติ จิตมนุษย์จะลงต่ำอยู่แล้ว และนั่นสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกจิต แต่ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ อยากได้สิ่งที่คุณอยากได้ วันนี้คุณต้องฝึกจิตนะคะ ในทางวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์มาแล้ว สิ่งที่เราคิดและพูดซ้ำๆด้วยความรู้สึกที่มั่นใจ ในที่สุดมันจะเป็นความจริง ไบรอัน เทซี่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกบอกว่า อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับตัวของคุณที่คุณเองก็ไม่ต้องการให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณระวังความคิดไม่ได้ ก็ต้องระวังคำพูดของคุณนะคะ ในเมื่อคุณอยากรวยขึ้น ก็ทำง่ายๆแค่พูดว่าฉันรวย ในเมื่อคุณอยากสวยขึ้น ก็ทำง่ายๆแค่พูดว่าฉันสวย ปากของเราเราจัดการได้ หมายเหตุว่าต้องพูดด้วยอารมณ์ที่ไปในทิศทางเดียวกันกับคำพูดนะคะทำมันตั้งแต่วันนี้ เพราะคนที่สำเร็จคือคนที่เตรียมตัวเองมาพร้อมแล้วสำหรับโอกาสที่กำลังจะเข้ามา อย่าลืมนะคะ พูดแต่สิ่งดีๆ ซ้ำๆฝึกจิตของคุณเองทุกๆวันใส่เป็นกำลังใจให้นะคะ